สวัสดีค่ะ มาอยู่กับคลิปย่าหนิงนะคะ สวัสดีนะคะ นี่ค่ะ มาดูนาจาฝึกหมานะคะ นี่ค่ะ อ้าว เอาใหม่ หนึ่ง ได้หนึ่งครั้งแล้ว อ้าว นี่นะคะ ดีตรงๆ ตรงๆ เดี๋ยวตรงๆ นะ เอาใหม่ กระเบาะมันแม่ตรงๆ มานี่ ตรงๆ แวะ แวะทำหัวตรงๆ อ้าว โอเค ตรงๆ นะ อย่าติงนะ อ้าว ไม่ได้ เอาใหม่ เอาไอ้ตัวเล็กดู อ้าว ไอ้แวะนี่แหละ ไอ้แวะมานี่ แวะ มานี่ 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 เร็วๆ ทำตรงๆ ไม่ ตรงๆ อย่าติง อ้าว ไม่ได้อีกแล้ว เอาใหม่ เดิน ทีนี้เดิน ชู เดิน เอาขึ้นมาบนนี้ มา แวะมา อ้าว เร็ว นี่ อ้าว ไม่ได้อีกแล้ว ตัวตรงๆ สิ ไอ้แวะตรงๆ ตรง ตัวเจ้าของก็ไม่บอก อ้าว นี่ค่ะ นี่คือวิธีการฝึกหมา นี่ อ้าว ต้นแล้วทำให้ใหม่ หล่นแล้วทำไม ไอ้ตัวเล็กทำไง ไอ้ตัวเล็ก ลองไอ้ตัวเล็กดูสิ เอามา ไอ้ตัวเล็กน่ะ ไอ้ตัวเล็กแล้ว เดินมา อ้าว ฝึกขึ้นมา ทางรถ ทางรถเห็นไหมนาจา เอาหมาขึ้นมานี่เร็ว ทางรถเร็ว เอาขึ้นมาหมาน่ะ อ้าว ตัวตรงๆ นาจาก็ไม่บอกเนาะ ฝึกหมาต้องบอกหมาสินาจา พูดให้หมา หมาถึงรู้ อ้าว เออ ถูกต้องแบบนั้นแหละ เฉยๆ แบบนี้แหละ อันนี้นาจาฝึกหมาให้รู้ว่า ตั้ง ให้รู้ว่าตัวตรงๆ ทำไง นี่ตัวตรงๆ ทำไง ไอ้ตัวเล็กล่ะ ตัวเล็กตั้งได้ไหม ไอ้ตัวเล็กมานี่ ไอ้ตัวเล็ก <laughs> ฝึกไม่ได้แล้ว นาจามาฝึกแบบนี้นะ มาฝึกแบบใหม่ กลิ้งลงไปให้ไอ้ตัวเล็กไล่ เร็ว <coughs> ให้ตัวเล็กไล่เร็ว หนึ่ง สอง สาม มาเร็ว ให้ตัวเล็กไล่เร็ว ให้ตัวเล็กไล่ ไล่ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 อ้าว เก่งมาก ได้ 20 เก่ง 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 เอาใหม่ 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 ไอตัวนั้นไปไหนนี่ ไอตัวนั้นไปไหน สนิม สนิม คาบู คาบู มานี่ อันนี้ นี่ มาเอานี่เร็ว มาเอานี่เร็ว คาบูเร็ว เดินมาเร็ว อ้าว นี่ มาเร็ว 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 อ้าว นาจาพยายามฝึกหมา พยายามฝึกหมา อ้าว นี่คือการพยายามของนาจาฝึกหมา ฝึกให้หมารู้ว่าอะไรอยู่บนหัวมัน และให้มันตั้งสตินะคะ นี่ค่ะ งั้นคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ